เอ้ย
แดงลูก
เร็วๆลูกไอคิวเข้าไป ไอคิวเข้าไป
สีแดงเอาโต้เข้าไปข้างในแล้ว
เอาเร็ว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  three three
เอองั้นสี่แล้ว
สามพอลูก
เอาขอนับหน่อยนะนับนะ one two three โอเค one two three โอเคครับนี่เป็นคู่หรือยัง one two three เออออโต้ไม่มีคู่เหรอ one two three one two three เอาเจออยู่กลุ่มไหน หนึ่งสองสามอ่าโอเค
อีกรอบหนึ่งลูก ไอคิว เร็ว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  two two สองลูกสองไหนเร็วไหนหาลูกไหนหา
ปั้นปั้นมีคู่ยังอ้าว
เออเร็วเร็วลูกสองสอง
ใครยังไม่มีคู่เชอรี่กับไนท์
สอง
ปูไม่มีคู่เหรอครับ
สองลูกสองคู่สอง
โอเคเดี๋ยวเอาตัวเลขใหญ่ๆแล้วนะ ปูไป
ไอคิวพี่ฟูไปลูกเข้าไปลูก เอาเลย เร็วเร็ว
Five
ไฟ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 เร็วห้าห้า ห้าเร็วห้าฟูครับฟู
หนึ่งสองขาดอีกสามคน
สามเร็วสามแล้วเร็วอีกสองคน
หาคู่แล้ว
เร็วเร็วพี่ฟูเร็วโอ้กันเก่ง ห้าแล้วห้าแล้วห้าแล้ว ห้าแล้ว
One two three four five โอเค มีใครอีก มีคู่ยัง One two three อยู่กลุ่มนี้เหรอ One two three four five โอเคเก่ง